เจ๊จ่า Recommend ค่ะ สัปดาห์นี้ราศีใดควรกินอะไรไม่ควรกินอะไรไปดูกันค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความชื่นชมรื่นรมและยินดีของราศีเมษอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นสัปดาห์ที่เจ๊จ๋าแสดงความยินดีแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรกับพวกเธอ เพราะราศีเมษเป็นสัปดาห์แห่งความมีความสุข มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเอางี้ดีกว่าเจ๊จ๋าแนะนำเลยเจ๊จ๋า recommend นะคะ ให้หาเครื่องดื่มมาดื่ม เป็นน้ำนมข้าวโพด เพื่อเสริมในเรื่องของดวงในเรื่องของโชคลาภแล้วก็ความรักนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยด้วยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวราศีพฤษภเป็นสัปดาห์ของความขยันหมั่นเพียร ความภาคเพียรและกำลังจะได้รับผลตอบแทนที่ดี ดังนั้นเจ๊จ๋าขอแนะนำให้ชาวราศีพฤษภนะคะ รับประทานอาหารรวมไปถึงดื่มเครื่องดื่ม เอางี้ดีกว่าเจ๊จ๋า recommend ให้หาเครื่องดื่มเฉพาะพิเศษอย่างหนึ่งคือ ดื่มน้ำมะตูมเสริมเพื่อช่วยในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จการงานที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวราศีเมถุนเป็นสัปดาห์ที่ลุ้นใจความใจหายแหมเหนื่อยกันทุกสัปดาห์จริงๆสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ เจ๊จ๋าเลยเป็นห่วงก็เลยขอแนะนำเลยดีกว่าว่าให้หาเครื่องดื่มที่จะช่วยเสริมกำลังกายกำลังใจ แล้วก็รวมไปถึงกำลังเงินที่จะได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับผลตอบแทนจากการทำงานของคุณ เจ๊จ๋า recommend นะคะให้ดื่มเครื่องดื่มที่ทำจากน้ำผักผลไม้ปั่นรวมกัน แต่แนะนำพิเศษอีกนิดนึงคือให้มีซาลารี่หรือต้นหอมหรือต้นขึ้นช่ายนะคะ ผสมอยู่ด้วยรับรองจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นสัปดาห์ที่หวานชื่นคืนสุข รื่นรมซะเหลือเกินเจ๊จ๋าแนะนำให้สรรหาเมนูเครื่องดื่มที่จะเสริมความสุข เสริมความสำเร็จของคุณให้ยั่งยืนนะคะเจ๊จ๋า recommend ค่ะ ให้หาน้ำที่ทำจากพืชผักเรี่ยดิน สับปะรดแตงโมอ่ะง่ายๆเลย น้ำสับปะรดปั่น น้ำแตงโมปั่นนะคะ รับรองจะทำให้คุณได้รับความสุขและความสำเร็จอย่างยั่งยืนและยาวนานค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์แห่งความ จะเรียกได้ว่าปัญหาถาโถมชาวราศีสิงห์ซะเหลือเกินจ๋า recommend นะคะ ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะ หาเครื่องดื่มประเภทนม ไม่ว่าจะเป็นนมวัวหรือนมถั่วเหลืองก็ได้นะคะ ดื่มก่อนนอนจะได้หลับสบายนะคะ เป็นห่วงค่ะ ขอให้โชคดีและผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะ เป็นสัปดาห์ที่กำลังลุ้นยังลุ้นอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเป็นคนที่ตั้งอกตั้งใจ เอาอย่างนี้ดีกว่าเจ๊จ๋าแนะนำนะคะ ให้หาเครื่องดื่มที่เสริมกำลังกายกำลังใจเป็นวิตามินในตอนเช้าๆกันดีกว่าเจ๊จ๋า recommend นะคะ ให้ตอนเช้าๆคุณคั้นน้ำส้มหรือน้ำมะนาวดื่มเป็นมื้อเช้านะคะ เพื่อให้รับวันใหม่อย่างมีความสุขและมีกำลังไปต่อสู้กับอุปสรรคหรือเรื่องราวต่างๆ ที่คุณลุ้นอยู่ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะเป็นสัปดาห์แห่งการลุ้นระทึกลุ้นผลว่าสิ่งที่ทำไปจะได้เป็นผลอย่างไรตอนนี้นะคะเอาเป็นว่าเจ๊จ๋าแนะนำเลยดีกว่าค่ะเจ๊จ๋า recommend ค่ะเครื่องดื่มสำหรับชาวราศีตุลนั้นไม่จำเป็นจะต้องดื่มเองค่ะแต่ขอแนะนำให้ชาวราศีตุลทำบุญเครื่องดื่มทำบุญน้ำดื่มเพื่อเสริมให้ดวงของคุณได้รับผลที่ดีอย่างเต็มที่นะคะในสัปดาห์นี้ค่ะขอให้โชคดีค่ะ ชาวราศีพิจิกสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความรื่นรม ชื่นชมสมใจเป็นสัปดาห์แห่งการเฉลิมฉลองและได้ผลตอบแทนที่ดีอย่างที่ตั้งใจหวังไว้อยากจะแนะนำให้ทานหรือดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลังเครื่องดื่มประเภทวิตามินเกลือแร่เสริมสุขภาพของคุณให้สุขภาพของคุณมีความแข็งแรงต่อไปอีกเพื่อจะได้รับความสำเร็จในอาทิตย์ต่อๆมาด้วยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะหลังจากที่ชื่นชมสมอุรามีความสุขมีการเฉลิมฉลองสัปดาห์นี้เจ๊จ๋าขอแนะนำให้หาเครื่องดื่มที่ช่วยดูแลสุขภาพในเรื่องระบบการย่อยอาหารการกินแล้วก็การทำให้สุขภาพของคุณแข็งแรงก็คือเจ๊จ๋า recommend ดื่มชาสมุนไพรน้ำขิง ช่วยระบายช่วยขับลมช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารหรือระบบขับถ่ายของคุณดีขึ้นและก็รวมไปถึงดูแลในเรื่องของไข้หวัดและโควิดในช่วงนี้ด้วยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะชาวราศีมังกรยิ้มออกได้แล้วค่ะเป็นสัปดาห์แห่งความเขาเรียกว่ากู้หน้ากู้ชีพกู้ชะตากู้โอกาสของตัวเองกลับมาแล้วเป็นสัปดาห์แห่งความยิ้มได้นะคะเพราะฉะนั้นเจ๊จ๋าขอแนะนำว่าให้ดื่มเครื่องดื่มที่ดูแลสุขภาพและเสริมสุขภาพของคุณเองง่ายๆที่สุดเลยเท่าที่มีอยู่ในโลกใบนี้เจ๊จ๋า recommend นะคะให้ดื่มน้ำเปล่านี่แหละค่ะน้ำเปล่าสะอาดไม่ว่าจะร้อนจะเย็นแต่ขอให้งดน้ำแข็งไว้นะคะเพราะว่าช่วงนี้น้ำแข็งถ้าไม่ได้ทำเองที่บ้านนี่ก็อันตรายนิดนึงนะคะดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ ชาวราศีกุมสัปดาห์นี้มีแนวโน้มจะดื่มจะดริงก์ อยู่มาก เนื่องจากมีความสำเร็จมีแนวโน้มที่จะได้รับสิ่งดีๆกลับมาในชีวิตเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับชาวราศีกุมในช่วงนี้ที่ดื่มมาก ขอแนะนำนะคะเจ๊จ๋า recommend นะคะให้ดูแลในการดื่มของคุณให้งดเครื่องดื่มอันควรไม่ควรในเวลาเฉลิมฉลองเอาไว้ให้มันมากๆแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลังซะดีกว่านะคะขอเช่นเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่เครื่องดื่มวิตามินเครื่องดื่มเสริมกำลังหรือแม้กระทั่งน้ำเปล่าก็จะดีกว่าค่ะ สัปดาห์นี้ชาวราศีมีนนะคะยิ้มออกได้แล้วค่ะเพราะว่าเป็นสัปดาห์แห่งความสำเร็จความรื่นรมความสมใจได้ในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจหวังนะคะเป็นสัปดาห์ที่ เจ๊จ๋าแนะนำเลยดีกว่าค่ะสำหรับเครื่องดื่มชาวราศีมีนนะคะเจ๊จ๋า recommend ค่ะว่าเป็นเครื่องดื่มที่คุณทำเองไม่ว่าจะเป็นปั่นเอง ทำเองแม้กระทั่งชง ก็ทำได้นะคะแต่แนะเคล็ดนิดนึงขอเป็นเครื่องดื่มที่ปรุงร้อนดื่มขณะร้อนหรืออุ่นนะคะจะช่วยเสริมดวงของคุณให้มีความสุขแบบยั่งยืนค่ะ